ดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเก็บสตรอเบอรี่ป่าให้ต้นหน่อยค่ะ
Robbery.
เบิ่ง หน่วยบักใหญ่เลยค่ะเอาดูซะใส่เอาใส่
Robbery. Robbery.
ใหญ่มาก
I'm a kissing player.
นาย
I'm a buy a in a high.
อย่า เว้นตาเว้นตา อาเยี่ยมแปะ หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังออกหลายๆค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้อากาศดีๆสิพาไป เก็บหมองสิตีเก็บปีกายเนาะค่ะเนาะ อันนี้เก็บอยู่ข้างบ้านค่ะ ให้เด็กกิน ชุบ เป็นไง
Anna, jag blir säker.
ฮะ
Blir säker.
นู่นข้างล่างเยอะแยะเลย
Mamma, så.
อืม
Så, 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 gå, gå, gå där.
โกได้ เดี๋ยวเอามาเอาให้
Jag går där land. De går huset.
ได้บ่น้อค่ะ
Jag tar vi till lägga där.
ฮะ นี่เยอะแยะเลยพี่น้อง หน่วยบักใหญ่ค่ะ อีสีเบาะ <laughs> มันคอยแป๊บนึงค่ะ เพื่อลูกแม่ทำได้
Hej.
คุณค่ะ บักใหญ่เลยพี่น้องหน่วย
Nej, Jo. Fine. Nami.
Um, um, Leander.
เยอะมากพี่น้อง ลูกแดงใจวายอยู่ค่ะ ข้างล่างเอาบ่ได้ ข้างล่างเอาบ่ได้ ต้องไปบ่ได้ค่ะ เอาไว้หัน ละ
Det er den siste.
Lika fint.
ฮะ
Lunda lika fint. Hej.
โอ้ โอ้ อ่ะให้อ่ะ เยอะแยะเต็มไปหมด โอ้ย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 อะไรบ้าเนาะ
Og den skal Amandus på, tror jeg.
อืม
Nej. Jag vill dricka som dere.
เด็กหน่อย
Jag dricker som dere. Ja.
อืม จะสิให้พ่อใหญ่ครับเราไปเบิ่งอยู่ค่ะ ดงที่เฮาเก็บ ไปเบิ่งเห็ดพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดก็สิออกแล้วค่ะ คิดว่า ฝนตกหลายมื้อแล้ว
Three, four, three.
อันนี้หม้องนี้มีบ่หลายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปเลาะป่านะคะ ไปเจาะเบิงเห็ดนะคะแล้วก็อาจจะได้เก็บสตรอเบอรี่นำนะคะเนาะ พี่น้องก่อนเราจะไปแวะป่า
Det er สวัสดีครับ
สวัสดีครับป่าเห็ดเนาะค่ะเราแวะไปหน่อยเก็บสตรอเบอรี่ป่าก่อนนะคะเนาะ
Yeah. Hallo.
เก็บอันนี้อะ
Så tar han guttene dem.
เก็บให้เล็กหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง
Må ta dem sjøl, så tar guttene dem. Nei, og så putter jeg oppi.
เดี๋ยวเราค่อยแวะไปเบิงเห็ดกันค่ะ
Ja, der er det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 , der.
น่า จะออกแล้วเนาะตีว่า
Mange, mange.
Må sitte her, vet du.
Det kan være flere oppi her.
อืม
Som jeg vet om.
อือฮึอือฮึ
Mm-hmm.
ผุนเต็มขาอยู่มันดุดปกุดอืม
Yummy. Hvorfor er det maura på skoa mi?
Ja, gå og sett deg i bilen.
หน่วยบ่ใหญ่ค่ะหน่วยบ่ใหญ่พี่น้องเก็บให้มันดุดหน่อย
Det er ikke noe mer. Det er ikke noe markjordbær heller.
อืม
Der det er rett opp, der det er tett, så det er tett.
ไปกันค่ะฝนตกฝนตกแต่บ่รู้ว่าเพิ่นออกแล้วไปค่ะฝนเริ่มตกมาแล้วหลายมื้อแล้วค่ะอุ้ยนี่พี่น้องพี่น้องจ้าเริ่มออกมาแล้วนี่นี่นี่เห็นน้ำตีบ่นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจ้าพี่น้องออกมาแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้หลายพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกมาแล้วนะมามาแล้วจะไปวันนอนี่นั่งหน่อยอยู่ค่ะเดี๋ยวนะคะเบิ่งเทิงเนาะเดี๋ยวอาทิตย์อาทิตย์หน้าเขาค่อยมาเจาะกันอีกเนาะค่ะเนาะเขากำลังออกแล้วพี่น้องกำลังออกกำลังออกกำลังตะมุค่ะอ๋อกำลังสิออกพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวที่บอกการยังเข้าไปอันนั้นมันสิเหยียบเหยียบดอกหน่อยเพิ่นอยู่ใต้อันนี้มอดนี่ค่ะเป็นสัญญาณที่ดีแล้วค่ะพี่น้องจ้าแค่นี้ก็ดีใจแล้วอุ้ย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 คุณนะอืมเดี๋ยวที่หาเนี่ยมันถมไว้ก่อนพี่น้องจ้าใจก็อยากเก็บแต่ว่ามันหน่อยโพดเนาะค่ะเนาะมันหน่อยโพดค่ะเพียอีกจักอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะเราค่อยมาเก็บเดี๋ยวตีขอถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งนี่เอาไปอวดพ่อใหญ่ก่อนค่ะเดี๋ยวตีเอามอดถมไว้ก่อนนะมันสิแห้งพี่น้องมอดถมไว้เดี๋ยวมันแห้งมันสิดอกบ่ใหญ่ค่ะ อืม เดี๋ยวเราไปเจาะหมองใหม่นำค่ะ หมองนี้เริ่มออกแล้ว เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ถ้าหมองนี้เริ่มออกหมองอื่นก็เริ่มออกกันค่ะ หมดเสียบไฟก่อน นี่ค่ะมันสิมักอันนี้แหละ ทุกปีมาเก็บตรงนี้แหละค่ะก่อนหมู่ก่อนพวกเพิ่นเนาะ ดูทางนี้สิ ทางนี้ออกไหม อืม ได้กินเพิ่นหมองนี้แหละค่ะ ทุกปีก็ได้ อิหยังมาควัดเพิ่นนี่ อิหยังมาควัด นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ นั่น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  นี่ค่ะ กำลังน้อยๆเยอะแยะเลย ปิดไว้ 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 ปิดไว้ก่อน ว้าย ดีใจ ดีใจ ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วค่ะ เนี่ยมันซุ่มอยู่ค่ะ มันซุ่มอยู่ อีกบ่โดนก็ออกแล้วพี่น้อง อีกบ่โดนก็ใหญ่ไหมล่ะ มันออก มันออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ไป เราไปเลาะหม้องอื่นกันต่อค่ะ พาน้อยไปเก็บสตรอเบอรี่นำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันใหม่ค่ะ อีก อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง จ้านะจ้า ไปค่ะ ไปหาพ่อใหญ่ก่อน พอมีแห้งใจค่ะ พอมีแห้งใจ เดี๋ยวมาจ่อเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ จ้าพี่น้อง ตอนนี้เรามาต่อปลาสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งว่ามันสุกแล้วไปค่ะ ที่เรามาเก็บปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ดูกันเลย มันสุกหรือยัง แกะก็มีค่ะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ คนค่ะ แกะ ค่ะ คุณ เอิ้นหา แบะหาเบาะ <laughs> หาพ่อหาแม่ <laughs> ใส่ละพี่น้อง มันคือบ่ทันสุก ตอนนี้มันคือบ่ทันได้สุก ยังไม่สุกเลยค่ะ ดอกเต็มอยู่นี่ค่ะ เห็ดอีหยังนี่ เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดอีหยังบุค่ะนี่ นิ่มๆ มีแต่ดอกค่ะพี่น้อง หน่วยพันธุ์ได้ออกค่ะ ปกติเต็มแดงจึ่งครึ่งอยู่แถวนี้ล่ะ นี่ค่ะ กำลัง กำลังสิเฮิมพี่น้อง นี่ เห็นบ่ กำลังสิเฮิมค่ะ กำลังจะเฮิม แล้วที่เขาย่างเลาะก่อน นี่เด้ หน่วยบ่ใหญ่ปานใดค่ะ หน่วยบ่ใหญ่ปานใดหม้องนี้ อุตส่าห์เตรียมอันนี้มา เตรียมตะกร้ามาสิมาหาเห็ด เอาเอาสิมาหาเห็ดเพิ่นวะ เห็ดพร้อมจะออกค่ะ เป็นหยังไปหน่อยแวะเก็บสตรอเบอรี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ดอกเขายังหลายอยู่ค่ะพี่น้องพอได้สุก น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะเต็มอยู่นี่ค่ะ ดอกหลายอยู่มันพันได้สุก ยังเพิ่นได้สุกพี่น้องกำลังสิเหิมค่ะตัวนี้กำลังสิออกคือกันค่ะเบิ่งดูล่ะกำลังออกกำลังออกว้ายอู้ออกแล้ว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 เนี่ยเนี่ยแต่มันตรงมันตรงตรงในน้ำค่ะพี่น้องเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะที่จะหาอย่างมาปกเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันสิแห้งค่ะพี่น้องปุ้ยพุ่นนะพุ่นนะหาอันนี้ปกไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเพิ่นแห้งเดี๋ยวเพิ่นแห้งป้าดเห็ดเอาออกแล้วเห็ดออกแล้วตัวนี้พุ่นนะพี่น้องเห็นบ่เนี่ยโอ้ยเจอดอกใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะแต่เราว่ารอฝนรอฝนพี่น้องรอฝนก่อนนะจ๊ะเป็นอากาศใหญ่มากเนี่ยละเฮ็ดเลยบ่ทันได้ใหญ่แล้วตียางไปเบิ่งเลาะเบิ่งจักหน่อยกันค่ะเพื่อมันออกใหญ่แล้วก็มีเนาะอืมได้เลิกแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวติพายางเนาะค่ะเนาะ
Allerede.
อืมหอมหวาน
Owen.
แซ่บแซ่บพี่น้อง
Du skjønner, Leander han er veldig kjapp, og da er du for sent. Gå bakom boksen der, vet du. Ta hele veien hitover. Og plukk dem opp i boksen, og så går dere oppover.
ชนะเยอะแยะเลย
Må ikke trampe på dem nå. Ta så, gå ned litt. Gå ned litt. Og så setter jeg på huk, og så kikker du under, så ser du det.
เก็บให้มันรุดหน่อยกันค่ะ
Var ikke de bra nok her, du må ta dem oppi her.
อืมเก็บเก็บให้หน่อยเก็บ ค่ะ
Kepp, kepp, ta, ta.
เก็บเก็บ
Make food, please.
Yeah, I gonna come for some.
Hallo, August, det er mi her.
ไปค่ะพี่น้องให้หน่อยเก็บตีจะไปพาพี่นายไป
Hellig pop, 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 pop.
ไปกับเขาต่อนะคะเนาะ
Bunny, beep, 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 beep.
อ่ะเดี๋ยว
Ja, men dere må da gjøre dere ferdig der dere holder på, gutta. Dere må gjøre dere.